สวัสดีครับผมจะมาแนะนำวิธีการถอนเงินครับ ขั้นตอนแรกไปที่ simk4.com ช่องชื่อผู้ใช้ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน ช่องรหัสผ่านใส่หมายเลขซิมปันสุข จากนั้นกดเข้าสู่ระบบครับ ขั้นตอนต่อมากดสัญลักษณ์3ขีดที่ด้านบนมุมขวาของจอนะครับ จากนั้นจะพบเมนูหมายเลขดีลเลอร์ของคุณ ให้กดตรงหมายเลขดีลเลอร์ จากนั้นทำการเลื่อนหน้าจอลงด้านล่างครับ จะพบเมนูกระเป๋าซิมปันสุข ให้กดตรงคำว่าถอนเงินครับ จากนั้นพิมพ์ยอดเงินที่ต้องการถอน กดถัดไปครับ ก็จะพบหน้าตรวจสอบข้อมูลการถอนเงิน ให้ทำการเลื่อนหน้าจอลงด้านล่างครับ ให้กดเมนูขอรหัส OTP ใหม่ โดยรหัส OTP จะถูกส่งไปยังหมายเลขซิมปันสุขของท่าน หลังจากที่ได้รับรหัส OTP แล้วใส่รหัส OTP ให้เรียบร้อย กดถัดไปครับ ก็จะขึ้นประวัติการถอนเงิน ให้ทำการกดดูรายละเอียดในส่วนของประวัติการถอนเงินล่าสุด จากนั้นก็จะแจ้งสถานะการถอน ตรงนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนการถอนเงินนะครับ สวัสดีครับผม